นี่กินข้าวหรือยัง
เจียว
กินแล้วกินกับอะไรครับ
แกงอะไร แกง
บับ
แกง
แกงผัก
อืม
แกงผักเหรอ
กับ
แกงผัก
เอาแกงแกงผัก
ฮะ
แล้วกินอะไรอีก แตงโมกินไหมกินแตงโม
กิน
กิน
กินแตงโม แตงโมสีอะไร
แข็ง
ฮะ
ต
สีแดง
สีแดง
า
เม็ดแตงโมสีอะไร
แตงโม เม็ดแตงโมสี
กำ
สีดำดำ
เปลือกแตงโม
นี่กำกำ
เออ
สีดำ
กับ
เปลือก
โอ้
กำกำ
แตงโมไปเลยเปลือกแตงโม
โอ้สีดำดำ
กำ
เปลือกแตงโมเปลือก
นี่กำกำ
โอ้แล้วเราไปเก็บไปเก็บอะไรกับคุณย่า
บับ
ไปเก็บ ผัก
บับ
ผักเหรอ
มาทำอะไร มาทำ
เอาผักมาทำอะไรดี
ทำอะไรครับ
นี่
เอาผักมา
ทำแกง บอกสิหักมาทำแกง
อ้าวแย่
เออ ทำแกงเออกับย่า
อ๋อเหรอ ไปเซเว่นไหมวันนี้
มาแบง
ไปเซเว่นไหม
มาแบ
ไม่ไปเซเว่
ง
<coughs> ไม่ไป
นว่ะนึกว่าไป วันนี้ไปไปไหนไม่ไปเซเว่นไปไหนวันนี้
ไปสวน
ไปไหน
ไปสวนกับคุณปู
ไปสวนใช่ไหม
เอ้า
ไปสวนใช่ไหม ไปดูปู่ทำอะไรปู่ทำอะไร
รดน้ำ
ปู่ทำอะไรที่สวน
งำ
เออ
รดน้ำเออ แล้วก็เอาอะไรไปกินนะไปกินกับคุณปู่นะกินกับคุณปู่นะ
เก้า
น้ำอะไร น้ำอะไร น้ำ
น้ำผลไม้น้ำ
น้ำ
น้ำส้ม
น้ำอะไรนะที่กินนะกินกับคุณปู่นะคุณปู่ก็กิน คุณก็กินนะคุณก็กิน
น้ำน้ำอะไรลูก น้ำอะไร
กะลา
น้ำส้มน้ำ
ปูกะลา
น้ำส้มน้ำส้ม
ปู
น้ำส้มน้ำส้ม
ปูกะลาก็ปูกะลา